เวอร์แพลนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัท World Class Innovation หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมอยู่ที่บ้านทอนตะเกียง หมู่ ห้า ตำบลกลาย อำเภอท่าสารา จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวครับ วันนี้ผมมากับมิสเตอร์ชีวพันธ์ด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณภูรยุทธทองสุขธรรมนะครับ เป็นผู้ดูแลผลิตภัณฑ์
เกียวพะ
ชีวพันธุ์ให้กับบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับ วันนี้เรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนะครับ ซึ่งได้มาถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนของบริษัทเรานะครับ วันนี้เรามาพบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง วันนี้สวยด้วยนะครับอ่าคุณพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่
เอ่อ ปูค่ะ
คุณพี่ปูชื่อจริงว่า
พี่ปู ค่ะ สุดาพร
สุดาพรนามสกุล
เอ่อเงินสยามค่ะ
เงินสยามนะครับ แล้วก็ข้างๆก็คือคุณพี่
อุ้มอ่อนออนค่ะ Crown Sapphire บริษัท World Class Innovation ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพลนของเราค่ะ
พี่ปูเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
เอ่อเป็นคนดูแล
เป็นคนดูแล
ค่ะ
นะครับ พี่ปูปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
อายุกี่ปีครับ
ตอนนี้ปีที่เก้า
จำนวนทั้งหมด
สองร้อยประมาณสองร้อยสามสิบค่ะ
ประมาณ สองร้อยสามสิบ ต้นนะครับ พี่ปูได้รู้จักกับสามเกลอเวอร์แพนอย่างไรเมื่อไหร่ครับ
ต้นปีที่ผ่านมาค่ะเดือนประมาณกุมภาพันธ์ก็มีน้องอุ้มเข้ามาแนะนำแล้วก็พี่ทิพย์น้องทิพย์ที่
ต้นปี ครับ ครับ
แรกๆอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เริ่มใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่มาแนะนำอะค่ะวันสองวันก็เริ่มเริ่มเริ่มใช้เลยค่ะ
อืม พอใช้แล้ว
ใช้ไปสักครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ
ครั้งสองครั้งเอง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เออมันมันโอเคนะ
ขยายความนิดหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไง
มันเริ่มเริ่มเริ่มเราเห็นเราเห็นทุเรียนเริ่มแบบดูแบบสดใสดูต้นทุเรียนร่าเริงดูเหมือนเหมือนคนได้แต่งตัวค่ะ
อืม อ่าครับใช้ครั้งสองครั้ง
แล้วก็ใช้มาตลอดค่ะ
อืม ก็ประทับใจแล้ว ครั้งแรกสองครั้งแรกก็ประทับใจเปิดใจใช้เลย
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ ใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่กุมภา
ใช่ค่ะ
ของเดิมมันมีปัญหาอะไรไหมหรือจะแบบไหนยังไงไหมถึงได้เปิดใจ
เอ่อปัญหาก็คือที่เราเห็นชัดได้ไหมคะ
ครับ
จากใบที่แบบสีไม่เข้มก็จะกลายเป็นใบแบบโต
อืม อืม
เอ่อนึกถึงใบกล้วยไหมคะ
ครับผม
เราตกใจอะเดินเข้ามาดูปกติจะเข้ามาแบบเราไม่ได้เข้าทุกวันก็คือจะคนงานก็จะทำกันอยู่แต่พอเดินมาดูเฮ้ยมันมันใบใหญ่ขนาดนี้มันมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ่า <laughs> เออ
เมื่อก่อนเล็กเล็กมากเลยเหรอคะ
ใช่มันมันมันก็ไม่ถึงกับเล็กมากแต่ว่ามันมาดูแล้วแบบมันต่างกันเยอะก็เลยแบบเออน่ะมันมันน่าจะโอเคอะไรเงี้ยก็เลยืใช้มาตลอดจนจนตอนนี้ค่ะ
อ๋อ อ ม อืม แล้วก่อนหน้าที่พี่ปูจะใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยพี่ปูใช้อะไรมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน
เยอะค่ะ
เยอะ
ก็ก็ต้นทุนเกือบล้าน
ต้นทุนเกือบล้านนะ
ค่ะต้นทุนเกือบล้านใช่แล้วก็ผลผลิตได้เท่าปีนี้ไหมน้อยกว่า
สองร้อยกว่าต้น
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าปีนี้
ใช่ปีนี้คือเรายังไม่ได้เรายังไม่ถึงกับว่าได้ขายนะคะก็คือได้ขายไปนิดนึงแต่ว่าจากที่แบบดูผลิตภัณฑ์ที่บนบนที่มันอยู่บนต้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบคือมันโอเคมันตอบโจทย์อะ
อ่ะ อืมปีที่แล้วลงทุนไปเกือบล้านจำได้ไหมพี่ว่าประมาณสักเท่าไหร่กี่ลูกกี่อะไรประมาณได้ไหม
เอ่อประมาณหกถึงเจ็ดพัน
ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ลูกปีที่แล้วนะจากการใช้เคมีนู่นนี่นั่นหลายตรงหลายตัวเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่หลายตัวค่ะหลายตัว
เออมาปีนี้ได้รู้จักกับสามเกลอเวอร์แพนแล้วเริ่มใช้มาตั้งแต่กุมภา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บผลผลิตเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วได้ประมาณหรือได้ดูไหมว่าตอนนี้เหลืออีกกี่วันแล้วจะได้เก็บอะไรอย่างเงี้ย
นิดน้อยค่ะนิดนิดหน่อย ที่เห็นชัดใช่ไหมคะ
ครับ
แขนล่างปกติแขนเขาโตๆเนี่ย
อ่า
ปีที่แล้วนะคะไม่มีลูกแขวนนะ
อ่า
ไม่มีลูกเลยพอปีนี้เนี่ยมามาเดินดูเออมันก็แบบ
อ่า
มีลูกให้เห็น
มัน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 ให้บ้างมันเห็นมันเห็นชัดว่ามีมีแขนแขนล่างเริ่มเริ่มเออใช่ค่ะ
อ๋อ แขนล่างมีลูกให้ให้เราแล้ว
ใช่ก็ประมาณการรอบแรกนี่หวังไว้ว่าหมื่นหนึ่งแต่ลูก
นั่นหมายความว่ามันจะมีรอบหลังตามมาแน่น้องๆเล็กๆใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้จะโม้ไปหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าคิดว่านะคะคือคือมองด้วยสายตามันไม่ได้นับแบบ
อ่า
เป๊ะๆ
เอ๊ะเป๊ะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป๊ะๆอ่า อ่าหมื่นหนึ่งนี้ไม่หนีแน่ๆเก็บล็อตแรกเนี่ย
คิดว่านะคะแต่แต่รอบรอบไข่ไก่นี่ก็อีกรอบหนึ่ง
กับเดือนพฤศจิกา มีรอบไข่ไก่ตามอีก
คาดการณ์ประมาณเท่าไหร่ได้พี่ปูคะ
ไข่ไก่นี่ไม่แน่ใจค่ะแต่ก็ก็จะเยอะอยู่นะคะเพราะว่ามันมันหลายต้นเพราะว่ามันมีแบบมันจะสลับกันรุ่นรุ่นแรกกับรุ่นรุ่นสองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ก็คือหลักๆก็รวมๆก็คือโดยแบบมันก็ตอบโจทย์อะพอใจที่ว่าแบบเออเราได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์แล้วแบบเราได้คือมันเห็นชัดเจนว่ามันมันได้ผลเยอะ
อืม ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ๆจากปีที่แล้วรู้เพิ่มขึ้นแน่ๆเยอะมากกว่าเดิมแน่ๆ
เพิ่มขึ้นแน่ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของผลของทุเรียนลูกของทุเรียนอะ
ค่ะ
ณเวลานี้พี่ปูชื่นใจชื่นชอบแบบไหนมันเป็นยังไงแบบไหนบ้างอธิบายให้หน่อยพี่
ก็ลูกมันค่อนข้างสวยได้ทรงน้ำเขียว
น้ำเขียวดี
แล้วก็สีสีเขาเหลืองสีชัดค่ะ
สีเนื้อของทุเรียน
เนื้ออร่อย
อ่า
ฝนตกเยอะไหมครับ
ใช้ได้อยู่นะคะ
<laughs> ตกใจได้
ปกติตกเยอะๆนี่เนื้อมันชอบมีปัญหาแล้วของเราเป็นไงฮะ
อ่าใช่ใช่ของเราของเราไม่มีปัญหาค่ะของเราเนื้อยังเหนียว
อืม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไม่มีอมน้ำนะคะ
ไม่มีอมน้ำด้วยอ่า
ใช่ใช่ผิวเราก็ผิวสวย
น้ำสวยทรงสวยเนื้อดีโดนน้ำเยอะๆก็ไม่ฉ่ำน้ำ
ค่ะ ค่ะ เนื้อดี ไม่
น
ใช่เพราะว่าเพราะ
ฉ่ำไม่
ะ
ว่าปกติแล้วทุเรียนถ้าเจอน้ำเยอะๆฝนตกเยอะๆโดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งเป็นทวายด้วยเนี่ยปกติแล้วเนื้อจะมีปัญหา
ไม่
อืมใช่
อืม ก็พี่ปูยืนยันแล้ว
ครับ
นะครับว่า เนื้อแห้ง
อ่า
ใช่ค่ะ
สีดี
สีดี
แล้วกลับไปที่ต้นทุนครับเปรียบเทียบกับเกือบเกือบล้านปีที่แล้วแล้วปีนี้สามเกลอเวิลด์แพลนท์
ต้นทุน ปีนี้ ค่ะ
ปุ๊บต้นทุนอยู่ที่ประมาณสักจำได้ไหม
เอ่อน้อยๆก็ลงคิดว่าลงมาประมาณอีกสามสิบอะน้อยๆนะคะก็คือเรายังไม่ได้แบบ
น้อยๆยังไม่ได้เป๊ะยังไม่ได้ดู
อ่ายังไม่ได้เป๊ะ
ขั้น
เป๊ะๆ
ยังไม่ได้เป๊ะอาจจะลงอาจจะ
ต่ำสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ลงมามากกว่านั้นแต่ว่าก็เดี๋ยวดูรอดูจนจบฤดูกาล
อืม รอดูจนจบฤดูแต่ณเวลานี้คือมัน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอยู่แล้วที่มันมันลดหายลงไป
ลดลงค่ะ
โอ้นี่ลดต้นทุนต้นทุนก็ลดนะครับพี่ปูทราบไหมว่าบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ หรือ World Class ของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วนะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้เรามี กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าชีวพันธุ์ที่จะปราบโรคพืชแล้วก็ปราบศัตรูพืช คิดจะลองไหมพี่ปู
เอ่อใช้เลยล่ะค่ะไม่ลอง
<laughs> ใช้เลยนะครับไม่ลอง
คุยคุยกับคุยกับน้องเขาน้องเขาอยู่ที่เขาแนะนำนะคะ
เออ อ่า
บอกว่าเออเดี๋ยวเราเอามาเอามาใช้เลย
อ่า อืมปีที่แล้วเนี่ยพี่โรคหรือว่าแมลงหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันรบกวนต้นทุเรียนพี่เยอะไหมจากการใช้เคมี
ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
ปีนี้ก็เบาบางลงกว่า กว่าเดิมกว่าเก่าอะค่ะ
อ๋อ ครับพอใช้สามเกลอเวอร์แพนแล้วโรคหรือว่าแมลงที่มันเกิดขึ้นที่เป็นปัญหานะ
ค่ะ
มันดีขึ้นหรือคือน้อยลง
ใช่ใช่
อ๋ อ
คือมีมีปกติของเขาแหละ แต่ว่ามันก็น้อยน้อยลง
ครับ
น้อยลงกว่าเดิม
อ่าโอ้ยิ่งถ้าเกิดว่าได้ชีวพันธุ์
ค่ะ
ของบริษัทเรามาช่วยอีกแรงเนี่ยรับรองครับเรื่องนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่ปูบอกว่าไม่ลองแล้วใช้แน่ๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> จากนี้ผมอยากให้พี่ปูฝากกับเกษตรกรหรือใครก็ตามครับที่จะได้เห็นคลิปนี้ว่า สามเกลอเวอร์แพนกับชีวพันธุ์ของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรา เป็นยังไงลองเปิดใจมาใช้ไหมลองยังไงแบบไหนไหมฝากพี่ให้พี่ปูฝากหน่อยครับ
ก็ ถ้าใครที่คิดอยากจะลองใช้นะคะไม่ไม่ต้องคิดค่ะลองเลยใช้เลยคือได้ผลจริง อันนี้คือลองมากับตัวเองนะคะก็คือใช้มากับตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งต้นปีแล้วมันเห็นชัดค่ะเห็นชัดตั้งแต่พอเขาเริ่มมีลูกมีผลิตภัณฑ์มีมีต้นมีลูกทุเรียนแขวนเนี่ย ใบเราก็ยังเขียวอยู่
อืม
คือมันเห็นชัดตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ปกติใบมันจะสีซีดใช่ไหมคะพอพอเขาจะดึงอาหารจากใบออกไปอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แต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 ่เรานะคะคือคนอื่นสวนอื่นที่เข้ามาดูก็บอกเออใช่ใบยังเขียวแบบยังเขียวเข้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้เดินดูสวนแล้ว ปกติทุเรียนทวายเวลาเราทำเนี่ยก็ได้ข่าวปีนี้ทำสารหนักพอสมควร
อ่าค่ะลงลงเข้มนิดนึง
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วทุเรียนที่ที่ทำสารหนักๆเนี่ยจนถึงระยะใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยบางคนยอดไม่เดินเลยยอดไม่ไม่ขยับเลยแต่อันเนี้ยที่เดินดูรอบๆเนี่ย ใบเนี่ยมันมีเริ่มมีการขยับแล้วหมายความว่าสารที่ทำเนี่ยมันเริ่มคายไปแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือเสน่ห์และเป็นข้อดีของการที่ทำทุเรียนแล้วเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะนำไปสู่ที่หลังหลังจากเก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็จะฟื้นต้นได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อืมพี่อุ้มมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ก็ต้องบอกว่าวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมลูกค้านะเยี่ยมพี่ปูเจอกันเมื่อต้นปีนะคะแล้วก็หลายๆแปลงที่เราไปเดินแปลงมานะในลูกค้าพื้นที่ทุเรียนทวายนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่ได้รับการขนานนามว่าทุเรียนพันล้านเพราะมูลค่าสูงมากนะคะในนครศรีธรรมราช
อืม อืม อืม
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจแต่ว่าที่ผ่านมาเราจะเจอว่าเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องของการแก้ไขการฟื้นต้นแล้วก็การทำใบนะคะแล้วก็ฤดูกาลที่มันน้ำท่วมใช่ไหมคะพี่ปูแปลงนี้น้ำท่วมแล้วก็ที่สำคัญทั้งฟิราเซียมทั้งไฟทอปธอราเข้าแปลงเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่จากต้นปีที่พี่ปูได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะจากการที่ได้มาเจอกันนะวันนี้มาที่แปลงแบบต้องบอกว่าประทับใจแล้วก็ดีใจที่สุดในฐานะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาเริ่มต้นนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ข้อมูล
อืม ครับ อืม
แล้วก็ ต้องชื่นชมเกษตรกรค่ะ พี่ปูใช้อย่างตั้งใจจริงจังนะไม่ได้แบบใช้แบบเรียกว่าตระหนี่เลย
อืม
ใช้เต็มที่นะคะแล้วได้ได้ผลขนาดนี้
เต็มที่ค่ะ ไม่ไม่
พี่อาจ
คือตั้งแต่ฉีดตั้งแต่พ่นยามาไม่เว้นสักไม้เลย
ไม่เว้นสักไม้เลย
<laughs>
ใช้ใช้ทุกไม้
ไม่เว้นสักไม้ไม้ทุกเจ็ดวันหรือสิบวันนะคะพี่ปู
อ่าก็คือถ้าเจอฝนเจออะไรใช่ไหมคะเราก็จะหลีดวันออกไป
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เกินสิบแต่ส่วนมากจะเจ็ด
ค่ะ ไม่เกินสิบ
อืม
เจ็ดเจ็ดเป๊ะๆค่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากถึงผู้นำแล้วก็หมายถึงเกษตรกรทุกท่านค่ะ การใช้อย่างมีวินัยการใช้อย่างแบบเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ใส่ความเชื่อลงไปด้วย
อืม
แล้วเราก็เดินแปลงตรวจแปลงตลอดเวลา มันทำให้ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์มันทวีคูณมากจาก เจ็ดพัน กลายมาเป็นหมื่นกว่าลูกไม่ธรรมดานะคะทุกท่าน
ครับ
ในขณะที่ใครที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นี้
อ่า
เป็นไงบ้างคะปีนี้พี่ปู
เอ่อก็ประสบปัญหากันค่อนข้างเยอะค่ะ
หนักมาก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากกับทุกๆท่านเลยที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ว่าลองเปิดใจใช้เถอะค่ะ เดี๋ยวจะได้ผลลัพธ์อย่างพี่ปูค่ะ
ค่ะ อันนี้ส่วนส่วนนิดนึงส่วนที่ว่าแนะนำไปที่น้องๆเขาใช้ที่ที่ญาติญาติใช้นี่
อ่า ฮะ
เอ่อติดดีทุกแปลง
โอ้โ
โอ้
ติดดีทุกแปลง
ห ชื่น
จริงๆค่ะอันเนี้ยอันนี้อันนี้คือแบบ
อ่าชื่นใจ
ชื่นใจ
สามารถไปดูได้เลย
ฝากไว้นิดนึง
ครับผม
เมื่อกี้สิ่งที่พี่ปูพูดเนี่ยถ้าเราใช้คำง่ายๆก็เรียกว่าใช้เป็นประจำสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
อ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย
อ่า ครับ
นะครับก็เมื่อกี้ ทิ้งท้ายเรื่องชีวพันธุ์ไว้นิดหนึ่งสิ่งที่เราทำ เราดูแลตั้งแต่ราก ต้นใบไปยันผลผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของของเราคือลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
แล้วก็เพิ่มผลผลิต
นะครับ
อ่าครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเรานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ปูยืนยันได้ไหมคำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมันใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ
อ่า
จริงค่ะอันนี้
นะนะครับนี่ครับเอ่อเป็นสิ่งที่มาเสริมเติมแต่งกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับในส่วนของสารชีวพันธุ์นะครับดูแลอะไรดูแลในเรื่องของโรคพืชแล้วก็ศัตรูพืชนะครับทุกชนิดครับเรามีมาช่วยให้เกษตรกรแล้วนะครับในช่วงนี้เวลานี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วติดตามกับที่ปรึกษาของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ได้ทุกคนที่ที่ปรึกษาทุกคนพร้อมให้ข้อมูลพร้อมให้คำตอบกับเกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ เราทั้งสองก็ต้องขอขอบคุณ พี่ปูนะครับขอบคุณพี่อุ้มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ ได้ให้โอกาสดีๆกับบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับวันนี้เราทั้งสี่คนนะครับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับเป็นผู้มา พาทุกท่านเดี๋ยวแปลงหน้าแปลงต่อไปเป็นแปลงไหนที่ไหนอย่างไรนะครับติดตามกันต่อครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพน
สาม พันบวกชีวพันธ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่า
บวกชีวพันธุ์ มหัศจรรย์ยิ่งกว่า
เย้
เย้